Practical Point ย่อยมาแล้ว Podcast รายการที่จะนำทุกคนมาพบกับคอนเทนต์วิชาการฟังสบาย ให้เรื่องหัวใจเป็นเรื่องง่ายสำหรับคุณ brought to you by สมาคมแพทย์โรคหัวใจแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์
สวัสดีครับ พบกับผมนายแพทย์รุ่งโรจน์กิติยพงศ์และนี่คือ Practical Point ย่อยมาแล้ว Podcast รายการที่ทำให้เรื่องหัวใจเป็นเรื่องง่ายสำหรับคุณนะครับ วันนี้กลับมาพบกันใน episode ที่ 8 ของ session นี้นะครับ ซึ่งเป็น episode สุดท้าย วันนี้แขกรับเชิญของเราเป็น อาจารย์ที่มีชื่อเสียงมากนะครับ ชื่ออาจารย์ทัชพงศ์ขอเรียกว่าอาจารย์แจนนะครับ ให้อาจารย์แจนแนะนำตัวสักนิดดีไหมครับ
ได้ครับพี่ สวัสดีฮะอาจารย์โลกขอบคุณที่เชิญมานะครับทัชพงษ์งามมงคลนะครับ ไม่มีใครเรียกชื่อนี้เรียกแต่แจน <laughs> ก็มีชื่อเสียมากนะครับก็ไม่แน่ใจโอเค
อาจารย์แจนนะครับทำเรื่อง Radio Frequency Ablation ทำเรื่อง Arrhythmia นะครับ และอาจารย์ก็เป็น President ของ Asia Pacific Heart Rhythm Society นะครับ วันนี้เรามีอาจารย์แจนมาเป็น guest นะครับ เป็นภาคต่อของอาจารย์วันวรางคราวที่แล้วนะครับ เป็นโอกาสที่ดีที่ชวนอาจารย์แจนมาคุยเกี่ยวกับเรื่อง RF ablation นะครับ ว่ามีอะไรเป็น practical point มาให้พวกเราฟังกันบ้างนะครับ เริ่มกันเลยนะครับ ในเรื่องของการเลือกผู้ป่วยที่จะมาทำ RF ablation เนี่ยนะครับ เราเลือกอย่างไรว่าคนไข้ AF ที่อาจารย์แจนรักษาเนี่ยรายไหนจะเลือกเป็น rhythm control หรือว่า rate control นะครับ แล้วก็ rhythm control มีวิธีการใช้ยา แล้วก็มีวิธีการใช้ RF ablation เราเลือกอย่างไรครับว่าผู้ป่วยรายไหนจะมาทำ RF ablation
โอ้พี่คำถามยากและคำถามยาวมาก จริงๆก็ถ้าถามผมเอาง่ายๆ ไม่ต้องคิดมาก ให้คิดว่าส่งทุกคนแล้วกัน แต่จริงๆอันนี้อาจจะเป็นคำตอบที่ไม่ถูกต้องเท่าไหร่ ก็คือจริง ๆ แล้วมันอย่างนี้ฮะ ถ้าถามผมอ่ะ มันจะต้องอยู่ที่ว่าเวลาเราจะรักษาของใครเนี่ยเราอยากลด complication ทั้งหลาย ตาย stroke heart failure อะไรประมาณนี้อันที่หนึ่งอีกส่วนหนึ่งก็คือเรื่องอาการ ทีนี้ ก็เพราะฉะนั้นเนี่ยครับ ก็ ประมาณหลักๆว่า เอาให้ดีเนี่ย ณ ตอนนี้ข้อมูลมันก็เริ่มมีบ้างแล้วว่ามันลด complication ประเภท อัตราตายได้ลด stroke ได้ ถ้าเราทำ rhythm control early พอ ทีนี้เพราะฉะนั้นอ่ะ มันจะมีปัจจัยหลาย ๆ อย่างที่จะบอกว่าคนไข้คนใดคนหนึ่ง น่าจะคุม การเต้นได้ดี คือประเด็นหลัก ๆ มันอยู่ที่ว่ายิ่งปล่อยให้เป็น AF นานนะ ไอ้ที่เราเรียกว่า electrical remodeling structural remodeling เนี่ยมันทำให้ AF มันเป็นเยอะขึ้นเป็นนานขึ้น แล้วก็ทีนี้เพราะฉะนั้นเนี่ย ในคนไข้ที่ กลายเป็นว่าถ้าจะคุม AF ให้ได้ดีพวกนี้ต้องอายุน้อย โรคน้อย นะครับ มี ไม่ได้มีลิ้นหัวใจผิดปกติ ไม่ได้บายพาสแล้วไม่ได้เคยมีปัญหาหัวใจมาก่อน ไม่ใช่แบบโอ้โหเบาหวานก็แย่ความดันก็แย่ ไอตัว underlying disease sleep apnea อะไรพวกนี้ไม่ได้แก้ไข พวกนี้ก็จะยากนิดนึงนะครับ ทีนี้ที่เหลือเนี่ยก็คือเป็นพวกที่เป็นเยอะ อย่างเช่น tachycardia induced cardiomyopathy นะครับ มีพวก heart failure reduced EF พวกนี้หรือว่า เรา rate control ไปแล้วก็ยังอาการไม่ดีเนี่ย ก็จะมีประโยชน์จากการที่เราจะทำ rhythm control
อาจารย์ครับเวลาเลือก เวลาพูดกับผู้ป่วยอะฮะ ในคนไข้ที่อาจารย์เลือกทำRF ablation จะแนะนำว่าโอกาสสำเร็จประมาณไหน แล้วก็ความเสี่ยงประมาณไหนนะครับ อาจารย์พอ
คืออย่างนี้ฮะนลุงโรจน์ปกติเนี่ยผมก็จะบอกคนไข้ว่า โอกาสสำหรับ AF เนี่ย จริงๆแล้วไม่ได้ดีมากถ้าเทียบกับไปจี้ชนิดอื่น แล้วเจอปัญหาบ่อยๆ คือคนที่ จี้ AF ไปฟังคนที่ จี้ SVT มาก็คิดว่า success rate แบบจะใกล้ 100%มาก ในขณะเดียวกันคนที่จะไป จี้ SVT เคยไปเจอคนไข้ที่ จี้ AF ไม่ค่อยอยากมา จี้ SVT เพราะกลัวว่า จะมี recurrent เยอะ ซึ่งสำหรับ AF เนี่ยปกติแล้วผมจะบอกคนไข้ว่า success rate เนี่ยจริงๆอยู่ที่ 70%ที่ 2 ปีโดยประมาณ แล้วยิ่งนานวันเข้า recurrent จะยิ่งเยอะ อันนี้ผมก็จะบอกคนไข้ไปก่อนเลย แล้วจริงๆอ่ะประมาณ1ใน3หรือว่า2หรือสักครึ่งหนึ่งเนี่ยทำไปผมจะบอกว่า จะต้องทำรอบที่2ภายในปีถึง2ปี ถ้าโชคดีเนี่ย ผมจะบอกคนไข้ไปเลยว่าจริงๆแล้วต้องทำสัก2ครั้ง แต่ว่าถ้าโชคดีทำทีเดียวก็จะหาย <laughs> เวลาที่ผมจะบอก complication เนี่ย ผมจะบอกว่า ตายได้อัมพาตได้เส้นเลือดทะลุหัวใจทะลุผ่าตัดฉุกเฉินเลือดออกติดเชื้อ ต้องใส่เครื่องกระตุ้นหัวใจหลอดอาหารทะลุปอดทะลุและอื่นๆอีกมากที่คิดไม่ถึง แต่ว่า ถ้าคนไข้ถามว่าเปอร์เซ็นต์ผมจะบอกว่าอย่าไปห่วงเปอร์เซ็นต์เลยครับ จริงๆมันเกิดน้อยเพราะถ้ามันเกิดเยอะเราคงไม่ทำ แต่ว่าก็อีกเหมือนกันถ้าเป็นตัวเราเป็นพ่อแม่เราไอ้ความเสี่ยงเล็กๆน้อยๆมันจะ 0.5% มันจะ1ในล้านถ้ามันเป็นพ่อแม่เรา มันก็คือ 100% อยู่ดี เพราะฉะนั้นจะไปห่วงเรื่องตัวเลขมากผ่าตัดบางอย่างตายครึ่งรอดครึ่ง แต่ถ้าเราเป็นครึ่งที่รอดก็โอเค เพราะฉะนั้นอย่าสนใจตัวเลขแต่ว่า complication ทั้งหมดเกิดขึ้นได้ ผมก็จะบอกคนไข้ไปประมาณนี้ว่า
ครับ
ถ้าอาการเยอะพอฟังแล้วดูแย่คุ้ม ที่ อาการที่เขาเป็นเยอะยอมทำก็แปลว่าอันเนี้ยคุ้มความเสี่ยง
ครับแล้วถ้าคนไข้ถามว่าเทคนิคการทำทำอย่างไรใช้เวลานานเท่าไหร่ดมยาหรือเปล่านี่ ยังไงดีครับ
ปกติแล้วผมจะบอกไปเลยว่า แล้วแต่คนทำ เทคนิคที่ดีที่สุดเนี่ยส่วนใหญ่แล้วทุกคนส่วนใหญ่จะทำ pulmonary vein ablation แต่เป็น focal segmental คือจี้เป็นบางส่วน หรือจี้เฉพาะเส้นที่เป็น หรือว่าจะจี้ที่ส่วนใหญ่ทำกันก็คือ wide area circumferential รอบ pulmonary vein antrum เลยก็คือวงใหญ่รอบเส้นเลือดเวน ทั้งสี่เส้นไปเลย เพราะว่าไอตัวแกนนำเนี่ยเอ้ยไม่ใช่ ตัวกระตุ้นให้ทำให้เกิด AF เนี่ยมันอยู่ในเส้นเลือดที่มาจากปอด เพราะฉะนั้นเราก็จะจี้รอบเส้นเลือดปอดไปเลยทั้งสองเส้น อันนี้ก็จะเป็นอันที่คนทำเยอะที่สุด ส่วนตัวผมเองเนื่องจากเรียนมาจากอาจารย์กุลวีแล้วจี้แบบไทยๆฮะ เราก็จะจี้ ที่เราเรียก complex fractionate atrial electrogram หรือว่าไอตัวคาเฟ่เนี่ยก็เราก็ไปหาว่า electrogram ที่มัน ตรงไหนผิดปกติ เราก็จะจี้เฉพาะบริเวณนั้นไป หรือถ้ามันเยอะก็คือจี้เยอะ ทีนี้ วิธีการหลักๆ แล้วก็มีอย่างอื่นอีกจะจี้โรเตอร์จะจี้เป็นเส้น จะจี้ไอตัว ganglion plexi พวกนี้มันก็ผลเนี่ยจริงๆจะเทียบถ้าเทียบกันอ่ะ ผลมันจะออกมาใกล้เคียงกัน ก็คือ report กันเอาประมาณสัก 80%ที่ปีหนึ่งเป็นส่วนใหญ่ โดยที่ตัด 3 เดือนแรกออก ประเด็นที่สำคัญอันที่ผมต้องบอกคนไข้ก็คือว่า 3 เดือนแรกบางทีจี้ไปเป็นเยอะกว่าเดิมคนไข้บอกให้ฉันเสียตังค์เจ็บตัวไปเยอะทำไมจี้แล้วมันเป็นเยอะขึ้นกว่าเดิม มันต้องผ่าน 3 เดือนไปก่อนจะเริ่มเป็นน้อยลง
ครับแล้วในถ้าเกิดคนไข้ถามว่าเขากินยาป้องกันลิ่มเลือดอยู่พวกยา ต่างๆ นานาวาฟารินหรือว่ายาตัวอื่นเนี่ยนะครับ ถ้าเกิดหลังจี้แล้วมีโอกาสหยุดยาได้ไหมครับ
ปกติแล้วมันจะขึ้นอยู่กับไอตัวไอความเสี่ยงของโรคก่อนฮะคือปกติเราจะไม่จี้เพื่อจะตั้งใจให้คนไข้หยุดยา คือถ้าคนไข้มีปัญหาเลือดออกจากการกินยาหรือมีปัญหากินยาละลายลิ่มเลือดไม่ได้ เราจะบอกให้ไปใส่ left atrial appendage occluder แทน แต่ว่าถ้าการจะจี้เนี่ยหลักๆ แล้วไม่ใช่จี้เพื่อ จะไม่ต้องกินยาละลายลิ่มเลือด สมัยก่อนเราเคยคิดอย่างนั้น เราหวังว่าจริงๆแล้วคนไข้บางกลุ่ม ที่อายุน้อย แล้วเราจี้แต่ตอนนี้วันหลังเขาไม่เป็น AF ในอนาคตเราก็จะไม่ให้ อาจจะไม่ต้องให้ยาละลายลิ่มเลือดในอนาคต หรือ delay การที่จะต้องให้ยาละลายลิ่มเลือดในอนาคตต่อไปได้อีกไม่รู้อะเมื่อไหร่ แต่นี่เป็นความหวัง แต่เอาเข้าจริงๆ recommendation คำแนะนำตอนนี้ก็คือถ้าจี้ AF เราจี้เพื่อลดอาการเพื่อลด heart failure เป็นหลัก เรายังไม่จี้เพื่อลด stroke เราไม่จี้เพื่อจะได้หยุดยาละลายลิ่มเลือดได้ แล้วอย่างน้อยช่วง peri-op ก่อนระหว่างและหลังเนี่ย เนื่องจากมันจะมีอาจจะมีลิ่มเลือดได้เพราะเราจะให้กินยาก่อน อาจจะมีแผลจากการจี้เพราะเราจะให้ยาระหว่างที่เราทำ ablation และหลังครับ
ครับคำถามสุดท้ายแล้วครับอาจารย์แจนมีอะไรฝากให้ท่านผู้ฟังในเรื่องของ practical point ย่อยมาแล้ว เกี่ยวกับการดูแลรักษา AF ไหมครับ เรื่องอื่นก็ได้ครับ
เอาเดี๋ยวเรากลายเป็นว่าฝากเยอะกว่าเรื่องจริง ก็คือเอาอย่างนี้นะครับ เราไม่อยากให้คนไข้ที่น่าจะได้จี้พลาด คือคนไข้อายุน้อยที่มีเราพูดถึง อายุน้อยโรคไม่ค่อยมีแต่เป็น AF เยอะอาการเยอะ พวกนี้รักษาเร็วคุมการเต้นเร็วได้ประโยชน์ ลด ตายลด stroke ได้ในระยะยาว เพราะฉะนั้นคนไข้พวกนี้เป็นคนที่เราอยากให้ส่งมาเพื่อจะจี้ AF ในขณะเดียวกันคนไข้บางกลุ่มที่อายุเยอะ โรคเยอะเบาหวานความดันบายพาสแล้วเป็น AF มานานไม่มีอาการไอ้พวกนี้จี้แล้วผลไม่ค่อยดี เพราะฉะนั้นอ่ะ ไอ้กลุ่มแรกเราไม่อยากให้พลาด แต่กลุ่มที่สองอ่ะส่งมาก็ได้ เพราะฉะนั้นจริงๆให้ถ้าคิดว่าเอ๊ะจะต้อง rhythm control หรือเปล่าเนี่ย ให้คิดว่าจริงๆโอกาสที่ถ้า heart ดีเนี่ยมันจะ โรคน้อย พวกนี้มักจะรักษาได้เร็ว เพราะฉะนั้นพวกนี้เป็นคนที่อยากจะให้รีบส่งมานะครับ เรื่องอื่นๆ อาจารย์บีฝากไปแล้ว มันมี factor อื่นๆ คุมความดัน คุม sleep apnea รักษา heart failure ให้ดี hypertension ให้ดี ออกกำลังกายสม่ำเสมอลดน้ำหนัก พวกนี้ครับลด AF ได้จะได้ไม่ต้องมาจี้
ครับ ก็ขอขอบคุณอาจารย์แจนนะครับ ช่องทางในการติดตาม รายการของเรานะครับ Practical Point ย่อยมาแล้ว ทำเรื่องยากให้เป็นเรื่องง่ายสำหรับคุณนะครับ ท่านผู้ฟังสามารถติดตามได้ทางApple Podcast Spotify YouTube และ episode ใหม่จะถูก Publish ที่เว็บเพจของ Thai Heart นะครับ คุณผู้ฟังสามารถกดติดตามรายการของเราในทุกๆช่องทางนะครับ เพื่อไม่ให้พลาด episode ต่างๆนะครับ ก็ขอขอบคุณท่านผู้ฟังนะครับ ที่ติดตามรายการเรามาตลอดนะครับ ก็เราหวังว่าจะได้ติดตามในซีซั่นต่อไปของเรานะครับ ที่เรายังคงคอนเซปต์ของ Practical Point ย่อยมาแล้ว แต่จะเป็นรูปแบบไหน คอนเทนต์จะเป็นอย่างไร รอติดตามกันนะครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับอาจารย์แจนครับ
สวัสดีครับน้องโรจน์สวัสดีครับ
Practical Point ย่อยมาแล้ว Podcast ให้เรื่องหัวใจเป็นเรื่องง่ายสำหรับคุณ